CP Foton ส่ง EV สู้งาน 799,000 บาท ขอขึ้นแท่นเบอร์ 3 ก่อนฟังข่าวนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ที่ข่าวนี้ครับ คำว่าขึ้นเบอร์ 3 ในความหมายของ CP Foton คือ การไต่ขึ้นมาเป็นอันดับ 3 ในกลุ่มรถเพื่อการพาณิชย์ภายใน 3 ปีข้างหน้า ซึ่งในปีนี้ 2021 มีท่าทีว่า CP Foton จะเป็นเบอร์ 5 ในกลุ่มนี้ เพราะมียอดขายเติบโต 200% ถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว ถือว่าประสบความสำเร็จใช้ได้เลย CP Foton สร้างความเซอร์ไพรส์ให้แก่วงการด้วยการเปิดตัวรถบรรทุกน้อยใหญ่ แบบขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าล้วน หรือแบตเตอรี่ EV ผลิตในประเทศไทยถึง 5 รุ่นรวดพร้อมกัน แต่ที่เป็นไฮไลท์สำคัญสุดๆเลยก็คือ การเปิดตัวรถบรรทุกขนาดเล็ก EV รุ่นใหม่ล่าสุดราคาเบาๆ รถบรรทุกเล็กคันนี้มีชื่อว่า CP Foton Truck Mate TM iBlue 45 ราคา 799,000 บาท คุณสมบัติคือ ติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังขับเคลื่อนสูงสุด 100.5 แรงม้าที่ 3,183 จนถึง 10,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 220 นิวตันเมตร ความเร็วสูงสุด 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดความจุ 44.9 กิโลวัตต์ รองรับระยะทางวิ่งสูงสุด 275 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง จุดขายที่ทำให้มันไปได้ดี เขาบอกไว้เลยว่า มันเป็นบรรทุก4ล้อ ขนของได้แบบไม่ติดเวลา ความยาวรถก็แค่เพียง 4,650 มิลลิเมตรเท่านั้น อุปกรณ์ติดรถถือว่าให้มาเยอะเกินกว่าความเป็นรถบรรทุกเล็กนิดนึงก็คือมีกระจกไฟฟ้า มีเซ็นทรัลล็อก มีวิทยุ MP3 แน่นอนว่าต้องมีแอร์มาให้ด้วย หากใครสนใจสามารถจับจองกันได้ แต่กว่าส่งมอบก็รอไตรมาส 2 ของปี 2022 เท่านั้น หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ